อืม
ไม่เอาน้ำมะนาวก็ได้ ขอนมแล้วกัน เข้าใจแล้ว ขอให้ใช่ทีเถอะ
ได้บ่ผมเหงา ลกลกลกไว้ไว้ นี่ นี่ละ เอาลกผมเหงาให้พอไหม เอาไว้ เต็มเลย เศร้าเลย เอาลกลกลกผมงอกให้พ่อ ลกผมงอก เอาลกทำไมลกผมงอกให้พ่อนะมั้ย เอาไว้ เอาไว้ โอ้ยได้ย้อนนะลกผมงอกให้พ่อก็เป็น มา ใช้ดีได้จักเซนเลย อืม อืม ไม่ใช่ ผมงอกว่ะดู ผมงอก ที่แล้วว่าผมงอกผมงอก อ่ะลกนี่ลกนี่ลกอยู่นี่ลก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 โอ้แทงพอเด้อ อ่ะลกลกผมงอก ผมงอกว่ะดูโอ้ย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  อ่ะลกผมงอกก็เป็นเลยเก่ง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  นีบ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  อืม ส่งให้น้อง กินนม ตัวนี้รับแล้วอาบน้ำแล้วก็รับปุ๋ยแต่นี่ เบิ่ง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  เป็นอีจังบ่ให้เป็นอีจังฮะ บ่ บ่เพิ่นจักเพิ่น ให้เลยบัดนี้ ฮะ ลิ้นบ่เป็นก็ให้ มา อืม รับแล้วอยู่น้ำเถาตอม
อืม
<laughs> เถาตอมเจีย
แล้วก็หลับ
อ่าเจ ย <laughs> นอน ตื่นแน่นอนแน่ นักนอนแหงหมดหรอกวะหืม
เอ็มเอ็ม
เอ็มเอ้ย โอ้ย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 
หนังกักอยู่ดิ
แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ลูก เอ็มเอ้ย
พอแล้วกินน้ำ
แซ่บเลย
เพื่อนแหละนี่กะโอ้ย
แซ่บเลย อย่าป้อนมันนะอย่าป้อนมันนะ
หัวซักนะเฮ้ย ล่างไปล่างนี่ก็ได้
เอ็ม มาง่าย แซ่บบ่ลูก ฮะแซ่บบ่ แซ่บเลย เอ็ม ไปดิ นี่นั่นน่ะเห็นนั่นน่ะเห็นน่ะ ป้าป้า นั่งขักเทเอ็มเอ้ยลูก เออเอา <laughs> ว่าโนแล้ว ปลาเด้ ปลาอยู่ไส ลูกเขียนนะลูกสิฉีดปลา ลูกฉีดเป็นใช่ปะ เอาฉีด ฉีดปลา เออโอ้ยตกลงไปตกลงไป ยังใช้ลูกปลา ไม่ใช่ปลา เป็นบ่ลูก เอาขึ้นเอาขึ้นมาดิได้แล้วพระเจ้าเอาขึ้น เอาขึ้นดู <laughs> ผ้าเถ่าจ้ะ โอ้ย เมียวไตไก่เอาไก่จัน ไก่เอาไก่ ไก่เมียว ไก่ ไก่บอกไก่ดูลูก ตึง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 อาศัยก่อน
โอ้ยเจ็บ
เจ็บแล้วเจ็บเลยเป่า
เจ็บเจ็บใจ
มา เจ็บใช่ลูกเจ็บใช่ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บจีน
เออเจ็บจีน มันเจ็บจีน
เบิ้งมือ
นั่งยอกๆกินข้าว เอ้ยมึง แซ่บปะดิ แซ่บบ่ลูก บอกดูแซ่บ โอ้ยแซ่บดิ น้ำเปื้อยๆ เอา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  นอนใส่กระบอกขัก นอนใส่กระบอกขัก ดิ อุ๊ย เอาดิเอ้ย ดิ น้องใส่กระบอกขักบ่ลูก เบิ่งได้ได้กระบอกขัก
หุย หุย
เบิ่งกุ้งว่าไงมาเบิ่งกุ้งบ่ลูก
เอามีนไปแล้วมี
รถรถ วุ่นวายกินตำกับวุ่นวาย
อันนี้
ใจก็บ่คักเด้อายนะเด้บ่ ฮะ เอากินแล้วกินถึงหัวน้องโลด กระต่าย บิด <laughs> บิด <laughs> เฮ็ดเอาเอาบิดบิดก็บิดลูก นก เอาเอาคอยลูกพอ เอ็ม ไอ้เปิ้งโง่มาลูก เบิ่งคักแท้ลูก เอ็มเอ้ย เอ้ย เอ้ย เบิ่งคักแท้ๆ ฮะ บ่ลูก อืม ผมมีผม งามเนาะ อาตื้อบักอายอีแม่นี่นะ
อ่าไม่ได้ใช่
ตะ ลมเด้งหยังเด้อ
รถไฟฟ้ามันห้องได้แต่มันจะบอกที่เขาคุ้มแท้มันใช่ปะ
เอ็ม
หาโต มีทุกอย่างอยู่ปะ น้องก็ไปใส่กุ้งขวขวาคนอยู่ลูกเอ้ย
บ่เห็นมือมัน บ่เห็นมือเออโอ
อ้าว้
พ่อมัดแขนแล้วก็ยังมือได้
มาเด้อลูกเอ้ย เด้อเด้อมาเด้อคนเอ้ยใหญ่สูงใหญ่สูงคนเก่งสูงได้
<laughs> โอ้ยยังเองบ่มือน่ะลูก
ร่ำรวยร่ำรว้
เอ
ย
ย
เป็นหำยอม
สะเครื่อง สะเครื่องแม่ เอ็ม เอ็ม บีเอ็ม ดื้อ นี่ไผดื้อสะเครื่องแม่ เข้าไปยังอยู่ในตู้นะ ฮะ มดแม่พับนะ สะจนมด บ่ เก่งๆหนุ่งส่งเองถือกว่านะมันบ่ถือกเอาไหมเอาไหมแกะออกลูก เบิ่งดูมันบ่ถือกนุ่งส่งบ่ถือกแล้วนะนะ นุ่งไหม
อีกสองสามปีเฮ็ดเอา อ่าอ่าจะได้พาพาไป เอามาเกลือกระต่ายมันกินเซยมันเห็ด อ่า <laughs> เล้ง โอ้
อยากไปจะทำหรือเปล่า
โอ้ยคือเหงา ไม่ยังขึงเล้ง อาทิตย์เดียวดีๆ
เออมาเลยให้ได้ฟังนะ
แฝดสามมาแล้วแฝดสามมาแล้วหนึ่ง สอง สาม เอ็มดิหอดปูหอดยาเลย
อ้าอยู่ในรถได้ลูก
รถเข้าโบไปจัก
อืม
คือสิแสบแห้งทั้งกินทั้งหลับ น้องนอนเต็ม
ใช่อันดุนดุนด้วยกันนะ
เอื่อยเฮียน หนังสือ
กระแลม แม่นบ่กระแลม นั่น
บ่เบิดจำคาในมือ
ตายดุนดุนด้วยกัน
แล้วแล้วรับแล้ว
เจอมาแล้วก็ฝากอีกนะ เบิดไปเดียวแล้ว
เอากระเป๋านั้นมาแล้ว รับแล้ว
บักขลามเขาเอามาให้เพิ่นเอามากินน้ำรับน้ำ
เอาสารมาปูบัดนะ
มันแกล้งน้อย บ่เอ็มจะใจมัน นี่นะหมากไม้มันบ่กินอันนี้นะกินหมากฉันก็กิน
ที่หายเลยกูเบิ่ง
นั่งหาบางนะเอ็ม โดดโดดฮะ
เขาทอนจะเท่าใดเบิ่งอยู่
สี่สิบ
เงินเอาให้บ่พอบ่
สี่สิบ
มาพี่ลูกมาพี่
ไปอ้าว
มาตรงนี้
เอ็มเอ้ยมาเข้ามา ดิ อุ้มไปแล้วลูกตัวยาวไป
ตาต่ำอยู่ไหนมันขี่รถไฟ
เอาดิ
มาถูยายไว้ไว้
อาตื้อช่างดิ ไอ้เปิ้ลดิ ไอ้เปิ้ล เปิ้ล ทูญาลูก ทูญา เออยังอยู่
มาไปไว้จ้ะนะ
เอามา
ไปไป ไปไปสิป้าเลยนี่สิป้าเลยนี่
ไปลูกไป ไปย่างย่างเอาย่าง ดึงดุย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 ว่าไงเดี๋ยวปะไถ อันจะให้แม่อุ้ม เอ็มเอ้ย ไปเมื่อลูก
ไม่พอจะเอามาถ่ายก็จะ
อ๋อนั่นแหละแล้วเบิ้ง ไปไป
ไป เอ็มเป็นดอกไม้
ไปลูกไป เอ็มเอ้ย
มาเอ็มมาเมมาเม
เอ็มไปเมื่อลูก เอาเอาเอาเซแล้ว
อมยิ้ม แบบเวลาลมพัดผมบักเอ็ม มาแม่มาแม่ขึ้นมาแม่ขึ้นมาแม่ ยังครบลูกบ่มีนะอุ้ย มามามา เฮ้ย เอาก้อยก้อย
เปอตกเด้อ ไอ้เปย เซ็ตเดี๋ยวเอาบ่ได้เห็นได้ปะนี่คอยลงลูกคอยลง คอยตูดลงเอาโยโย เห็นได้จะเอาได้เห็นได้ลูกจะเอาได้ เอาเอาเห็นได้บัดนี้ เอาเห็นได้ เห็นได้ของลินก็เอาบ่ได้บัดนี้อึบอึบค่อยๆลงลูกค่อยๆโย คอยตูดลง คอยตูดลงเออเก่งโอ้ยเพื่อจะเอาได้เนาะลูกเนาะ เปย ไอ้เป คน
ไปนะ
คนตกน้ำสวยพอ
เอานี่ เอาออกไปรถ
ไป
ออกมาพี่
เออไป ไปดิคนออกไปลูก คนออกไป เอ็มคนออกไปนอกลูก ไปคนไป เอ็มก็คนไปลูกไป ออกไปนอกพง ไปไป ไปดิเอาออกไปเลยผม โอ้ยจบแต่เด้ไปแล้วผม
ขอบใจ โอ้ยจานงามเนาะ งามเลยนี่
พากันเผาน้องบ่ รับปุ๋ยหมดแล้ว
โลโลโลเสียงว่าเสียงว่า
เอาตกตก
ว่าแต่สลาสนี่ไม่ใส่วะ ระวังนะระวังนะ ส่วนนี้วันนี้เจอของ
วิดีโอวิดีโอวิดีโอ
เอาอ้อม มาลองมาจับมาใส่มาดูกันได้ ก็เอาฟางมาเห็ดเป็นเฮือนเลย
เจ็บเลย แซ่บบ่เปิด เอ็มมาแตกเดี๋ยวลูกเอ้ย อ้าอย่ายอมนะนั่นแตกแท้ๆ ไปละได้บ้าน โนะ
เจก็มีหน่วยเดียว
จิวแหงหมดเลย โอ้ยแหงนชี้แหงน <laughs> เอ็มเอ้ย ไม่ เต้นอ้าวไปเจ็บเตะจังนะจนมันก็หายดอกลูก เอาให้บี้ให้บี้โทรศัพท์บี้นะไหมไหม โอ้ยถังแหงเลยคนกี่ถัง เอ็มลูก นั่งกปอกข่าวก็มาได้ เอ็มเอ้ย โอ้ยยังเปื้อนอยู่ลูกยังเปื้อนอยู่เช็ดเช็ดจนแหล่หมดเลย เอาอีกป่ะ ฮะ เอาอีกให้แม่แกะเป็นบ่เอาไหมเอาไหมเอาแกะโอ้ยตีนเปื้อนตีนแล้วเปื้อน
อันละมันนี่
ตวยตวยตวย
เขาเทนมกระทงหนึ่งแล้วเทโอกระทงหนึ่งแล้วมันนี่
ป้าจะใส่ว่ากินเลยเนาะเอ็มเอ้ยลงมากินนมไหมลูกไว้คือเมื่อไวแถทะลุเพิ่นน่ะแทบบ่แทบบ่ลูกอ๋อตู้กินแทบจะนะบ่ลูกโอ้ยกรอบแต่เนาะ
หวานได้หมดแล้ว
นี่แซ่บลอยปะ
พี่หวานด้วย
แต่กระมุนมันแหละบักบักกิมมันเหยียบ
แซ่บลอยยังบ่ยิบบ่ยับนะ
ใช่แล้วมันเหยียบมันพี่
ขนมมันกินเป็นหลอดแข็งๆน่ะกินคันมุนๆแลหมด
มันจะเป็นหลอดอะไรนี่หลอดแล้วก็ใช่คือมันมันเหยียบ
แซ่บเด้ยังแต่แสะอยู่เอาเอาเอาอืมอืมเจ้านั่งเจ้านั่งอืมอืมอืมเช็ดเช็ดเช็ดยังไงกันอ้าเช็ดน้องได้เอ็มไปเอ็มเอ็มเอ็มปั๊มก็แล้วนี่เอ็มอย่าเห็ดใส่น้องลูกโตสำคัญเลยอ๋อบ่ได้ยอมได้หยอกอ้ายอยากหยอกอ้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ยเก่งแท้ๆโอ้โหโอ้โหโอ้ยหยอกอ้ายอยากหยอกอ้ายโต๊ะบ้านเห็นยังจะอายลูกเอ็มเปิ้ <laughs> เพิ่นคิดว่าอายหยอกเพิ่นแล้วเนาะเสร็จโลดบานเสร็จเสร็จหลังหักแล้วนะ <laughs> อย่าเห็ดใส่อายเปิ้เจ็บบาดลูกแกมันเห็นยังลูกกระเจ็บมาหาแม่มาบัดนี้มาให้มาหาแม่ก็บ่มามันมานั่งหายมาให้มาอ่านมาแม่เบิ่งให้มามาแม่เบิ่งให้มาโอ้ยมีแข็งหน่อยมีแข็งหน่อยเจ็บ <laughs>
เอาตีนเดขึ้นเออโอ้ยหน้าตากะสิซื่อเว้ย
เอาให้อีกแล้วไปไปไป
เฮ็ดหยังดึงเออแก่บ่เอาเสียแก่บ่
ไปใช้นะ
ย่างไป ไปทางใดเลย
โอ้ยเกิบบ่ใช่ฮะนะ
เกิบบ่ใส่นะลูก
อีหลามาเอาเกิบไว้
ไว้หลินนะแมวมันนะ
ใส่เกิบไว้ลูก
ตก โดด แหมอยากให้สุกเลยแฮ่เลย ไปไปเออตุยจะมาลอยเถอะลูก มันไป อืม อืม อืมอย่าจับหัวน้องนะ